สวัสดีครับผมตาหนุ่มมาอีกแล้วนะครับมาอีกแล้วเนาะก็วันนี้เป็นวันหยุดนะครับผมก็เลย รีบมาทำคลิปนะครับซักเสื้อนะครับไปเกี่ยวหญ้าให้วัวแล้วนะครับอยู่ตรงล้อนะครับผมเกี่ยวหญ้ามาแล้วก็ต้องรีบมาทำคลิปนะครับผม ก็วันนี้ก็นอนอยู่นานะครับผมก็เลยรีบตื่นเช้ามานะครับผมต้องรีบทำคลิปนะเนื่องจากนะครับเพื่อนๆขอมานะว่าอยากจะให้ผมนะครับ ต่อแผงอะมอฟัสให้ดูนะครับ1แผงนะ นี่นะครับผมนะวันนี้ผมจัดให้เลยนะครับต่อ1แผงนะก็เวลานี้ก็เป็นเวลา8โมง9โมงนะครับเวลานี้ก็เป็น9โมง5นาทีนะครับผมแดดก็จะประมาณนี้นะครับแดด นะครับผม ก็เริ่มที่จะ แสงก็เริ่มที่จะเข้มขึ้นเข้มขึ้นจ้าขึ้นเรื่อยๆนะครับผม เนาะก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมต่อให้ดูเลยนะครับผม นี่นะต่อแผงเดียวนะครับไม่ได้ต่อ2แผงนะแผงเดียวนะครับ นี่นะครับก็มานี่นะครับตามสายมานะครับปึ๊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 บมานี่นะครับผมเข้าเบเกอร์นะครับเหมือนเดิม เดี๋ยวไปเร็วๆกันเลยนะครับพอดี FC ขอมานะว่าอยากให้ผมต่อแผงเดียวให้ดูนะครับลงตัว power supply ของคอมพิวเตอร์นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า วันนี้นะครับว่ามันจะทำงานไหมนะแผงเดียวนะ เดี๋ยวมาต่อกันนะครับผมเมื่อกี้ก็ต่อมาแล้วนะกับแผงอะมอฟัสนะครับ1แผงนะครับ140วัตต์นะ เดี๋ยวมาดู แรงดันกันนะครับว่าจะออกกี่โวลต์นะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา9โมง5นาทีนะครับผมเนาะ เดี๋ยวมาดูแรงดันครับว่าออกกี่โวลต์นะเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับนี่คือเบรกเกอร์นะ ถอยไปก่อนนะครับอันนี้คือเบรกเกอร์นะ เบรกเกอร์ที่มาจากแผงนะครับผม นะครับ สังเกตที่หน้าจอนะครับผมสังเกตที่หน้าจอนะ นะครับ ก็ไฟตอนนี้นะครับมา88โวลต์นะ นี่นะครับผม 88.6 โวลต์นะ คือผมไม่เข้าใจนะครับว่าแผงอะมอฟัสนะครับเวลาตากแดด ไปนานๆนะครับโวลต์มันจะลดนะครับผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ด้วยสาเหตุนี้หรือเปล่านะครับเขาถึงขายออกนะครับผมเพราะว่า เมื่อเช้าผมเอามาตากแดดนะตอนที่มันยังเย็นๆอยู่นะครับมันได้90โวลต์เลยนะครับพอตากแดดไปนานๆปุ๊บโวลต์ลดนะครับแผงอะมอฟัสนะ ด้วยประการนี้หรือเปล่านะครับเขาถึง ขายออกนะครับเนื่องจากว่าโวลต์มันตกนะครับผมนี่นะครับผม88โวลต์นะ เวลานี้ก็เป็นเวลา9โมงนะครับผม นี่นะครับไฟมาจากแผงนะ นะครับผม เดี๋ยวทีนี้นะครับ ผมต่อสายไฟอะไรเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะต่อผ่านตัวสายไฟ AC ตัวนี้นะครับผมเพื่อจะเข้าตัว power supply นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองต่อให้เพื่อนดูนะ เสียบเข้าไปเลยครับ เสียบเข้าไปแล้วนะครับนี่นะครับผมต่อผ่านนี่นะนี่นะครับผมออกมานี้นะอันนี้คือเบรกเกอร์นะอันนี้คือ power supply นะครับเดี๋ยวผมจะลอง สับเบรกเกอร์ขึ้นนะครับว่าสังเกตพัดลมนะครับว่ามันจะหมุนไหมนะ นะครับตอนนี้นะคือยังไม่หมุนนะเพราะว่าผมยังไม่ได้เปิดสวิตช์นะครับ นะครับเปิดแล้วนะ ไม่หมุนนะครับผม แผงเดียวนะครับแผงเดียวคือ switching นะครับไม่ยอมทำงานนะครับ switching power supply นะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมวัดไฟให้ดูครับ เดี๋ยวจะหาว่าไฟมันไม่เข้า switching นะครับผม เดี๋ยวผมวัดไฟให้ดูนะ นี่คือไฟออกนะครับผม เดี๋ยวผมวัดไฟให้ดูนะครับไม่ยาก อาจจะทุลักทุเลสักหน่อยนะเพราะว่าคนเดียวนะครับนี่นะครับ ไฟออกนะครับ88โวลต์นะนี่นะครับ ไฟออกนะครับ88นะ นี่นะครับผม นี่นะไฟออกนะ 88.1 โวลต์นะครับผม นะครับ เดี๋ยวลองจิ้มตัวนี้ดูไม่รู้มันจะจิ้มเข้าได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะวัดตรงสายนี้ให้ดูนะ แกะออกมาเลยนะครับ เพื่ออยากให้เพื่อนๆได้เห็น FC ได้เห็นนะครับว่าแผงเดียวมันไม่สามารถดันตัวนี้ได้นะครับผม เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะ จิ้มเข้าไปเลยนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม นี่นะไฟมานะนี่นะครับผม นี่ครับลดลงเรื่อยๆนะ87โวลต์แล้วนะครับอันนี้ครับนี่นะ อันนี้นะครับผมไฟมานะ 87.9 โวลต์นะครับผม นะครับอันนี้นะ เดี๋ยวจะต่อเข้ากับตัว switching นะครับ รอบหนึ่งนะให้เพื่อนเห็นเลยนะครับ ผมต่อเข้าไปแล้วนะครับผมต่อนี้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะรันสวิตช์นะครับ นี่นะครับมันไม่ติดนะครับผม อันนี้คือ1แผงนะ1แผงนะครับ ไฟมาก็ประมาณ88 87โวลต์นะครับผมเนาะ เข้า switching นะครับ power supply นะ มันไม่ติดนะครับไม่ติดนะ สรุปนะครับแผงเดียวมันใช้ไม่ได้นะครับผมเนาะ นะครับวันนี้ก็สรุปให้เพื่อนๆนะ มีพี่2ท่านนะครับที่ขอมานะครับอยากให้ผม ต่อแผงอะมอร์ฟัสนะครับแผงเดียวนะครับเข้ากับตัว switching นะครับมันก็ไม่ทำงานนะครับอย่างที่เห็นนะครับผมแต่ แรงดันมันมานะครับแรงดันมา80กว่าโวลต์เลยนะครับผมเนาะ โอเคครับเพื่อนๆอยากให้ผมทำอะไรอีกนะครับขอมาได้นะครับคอมเมนต์มาได้นะ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ